ทีมบอกว่าให้ฉีดยาวัคซีนให้ครบก่อนไงผมก็ฉีดครบเลยผมก็เลยไปข้อใบไอ้นั้นผ่านทางมา
ครับสวัสดีครับก็อยู่กับชายบ้านนาครับวันนี้ก็ไม่ไปไหนหรอกครับก็มาเกาะติดช่างเก่งนี่แหละครับผม
โอ้เหมือนปลิงเลยเนาะ
ครับดูดเลือดช่างเก่งเลยครับ
มันพูดนี่มันผลกระทบถึงผมดิ ว้าย
โอ้
ตัวแล้ว
โอ้ยอ๋อ
ดูแล้วเป็นปลิงกี่ตัวเนี่ย
ถ้าผมพูดอะไรผิดผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
ไม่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 ให้อภัย ผมเป็นคนให้อภัยคนยากมาก
ผม โอ้ยผมขอนิดหนึ่งไป
พี่เราดูดยังไงจบ สายไม่มี
ถอดสายหัวสายดูดมั่งเลย นู่นน่ะหัวสายอะไรเข้าอ่ะ
โอ้โห
เนี่ยคนดูก็เริ่มขึ้นเลย
ครับ
บอกว่าทีมบอกว่าอยู่กับทีมงานโทรหนึ่งโทรหนึ่งเนี่ย
นี่ครับ รื้อมากระจายเลยครับเกียร์ของรถตู้ครับ ก็ไม่ใช่อื่นไกลครับก็เอ็กดัมซิ่งเรานี่นะครับเป็นคนรื้อครับดูสิครับจากใส่เสื้อมาสวยๆนี่เปื้อนหมดเลย
ผมไอ้ช่วงพี่เก่งมาแรกๆ ผมนั่งถ่ายแกทั้งวันคนก็ดูทั้งวันเลย ตอนนั้นไม่มีใครมาวุ่นวาย
โอ้
ถ่ายคนเดียว ไม่ได้มีช่องมาเยอะแยะ
แล้ว ฝั่งนู้นก็ เสียมิมแน
เดี๋ยวพูดกระทบใคร่ไม่
พูดไปด้วยหัวเราะไปด้วยอารมณ์ดีครับ
มาหยอกกันเลย
อ๋อหยอกใช่ไหม
ครับ
อย่าหยอกไม่ได้เด็กวันนี้ แต่เสียมิมนี่เวลาพูดอะไรมานี่เราฟังแล้วก็จับใจความให้ดีนะครับ เพราะแกพูดนี่ อย่างครึ่งหนึ่งอุ้ยครึ่งหนึ่งนี่ จะโกหกนะครับ อีกครึ่งหนึ่งนี่จะเป็นความจริง
โกหกเกินครึ่งครับ
เอานั้นดูก็ได้พี่น้ำมันน่าจะเหลือประมาณครึ่งถัง
คำแรกนี่จะเป็นความจริงครับแต่หลังมาโกหกทั้งหมด
ก็พูดเรื่องจริงไม่เชื่อเนาะก็ต้องพูดโกหก
เรื่องจริงไม่ใช่อิงนิยายใช่ไหม
โอ้เป็น
โอ้มาแล้วข้าว
ไงรถดูดน้ำมัน
ดูน้ำมันเป็นซุปเปอร์เพชรเลย รถฮีโร่ขอไปนู่นนะ
ข้าวมาแล้วอ้าวผิดทางแล้ว
เอากลางตรงไหน
อ๋อใส่ข้าวเขาใส่ข้าวอย่างนี้แล้วเหรอ
ไหล
เขาใส่ข้าวแบบนี้แล้วเหรอ
เอา ก็
ดูต้องใส่ข้อเลย
โอ้นี่รถขนข้าวนะครับ วันนี้เสียติ้นครับไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว โอ้ ทอทง ทอทง มีสายดูดน้ำมันไหมเอามาดูดน้ำมันล้างเกียร์หน่อย หาสายน้ำมันมาดูดน้ำมันล้างเกียร์หน่อย ใส่มากี่อุ้มนี่ สอง หมดยัง แล้วเมื่อไรจะไป แล้วเมื่อไรจะไปอีก เอาสายมาดูดน้ำมันก่อนเร็ว เอาสายน้ำมันหาสายน้ำมันดูดน้ำมันล้างเกียร์ก่อน วันนี้ทอทงไป ขนข้าวนะครับ ไปเกี่ยวข้าว สองอุ้มนะครับ ใส่มาสองอุ้มนะครับผม ปีนี้ผลผลิตดีมาก
ไปร้านทั้งวันไปน้ำก่อน
<laughs>
น้ำมันไหลแรงจังเย็นด้วย น้ำเย็นเย็น
อากาศมันเริ่มหนาวแล้วมันก็เย็นนี่แหละ
เนี่ยเมื่อวานมาจอดปุ๊บก็เอายางอะไหล่ลง
เอายางอะไรที่ไหน
ไม่ได้แวะที่ไหนเลยเมื่อวาน เอาก็ ขี่มาก็มาอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็เอายางอะไหล่ลงไม่รู้เอาไปเก็บที่ไหนตังค์ นึกไม่ออก
<laughs> ช่างเก่งไปอยู่บ้านได้กี่วันแล้วก็มาคืนเนี่ย
2 อาทิตย์ละมั้ง
2 อาทิตย์
ใช่ปะ
ใช่ไหม ผมไม่ได้มานี่ประมาณ
นุ่นเยอะเลย
อาทิตย์กว่า
โน่นไงมาแล้ว
อยากไม่มี
มาแล้วไม่ทันแล้ว
โอ้มาแล้ว
เดียว
ดูดแล้วใช่ไหม
ลอยพวกนี้ นี่ลอยติดป่า แต่ลอง
พี่ตรงใหม่ๆเนี่ย ถามพี่มีผมอัดคลิปลงไม่รู้กี่คลิปอะ โอ้56 คลิปอะ
กว่าจะได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาครับอัดคลิปอัดทั้งวันอ่ะ
แสบมือ
ช่างเก่งสถานะยังโสดนะครับ
ก็ถอไม่มาแล้ว
โอ้
<laughs> สาวๆท่านใดที่ว่าง
ผมติดต่อผมไม่ได้
สีเขาเบื่อแล้วคำว่าโสด
ก็
คิดว่ามีคนดูไม่มีไม่ท่านผม
ช่างเก่งเป็นคนขยันด้วยถ้าปกติถ้าเป็นคนที่ ไม่มีลูกไม่มีเมียนี่ไม่ขยันแบบนี้นะแต่ช่างเก่งนี่ไม่เคยว่างนะครับ
จริงเปล่า
โอ
พี่ผม้ขโมยแล้ว
อะไร
ขโมยน้ำมัน
ขโมยน้ำมันครับ
โอ้
โอ้
ขโมยน้ำมันแล้ว
โอ้เท่าแก
เนี่ยได้เอาไปกึ่งไอ้เนี่ย
ปลาย
เอาไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ เอาไอ้นู่นเอาเฟืองไปแต่อันนี้งานแกลืมเอาไปเมื่อกี้ไม่ได้บอกแกลืมนึกได้ทีหลัง
ไปแล้ว
มาเอามา
มันจับได้เปล่าก็
เขาไปร้านตาชายเปล่า
ใช่
เอาปลายเกียร์
ไหนจับตรงไหนอ่ะ
มันต้องจับให้ได้อะแล้วก็กึง
ดึงออกเหรอ
เชื่อมข้อแล้วก็ปาด
เชื่อมพอกแล้วก็กลึง
ไม่เป็นไร
นี่มันคอดอยู่เลย
พี่บนรถมีน้ำมันไหม
ปลายเกียร์
ไม่มี
ลูกปืนมันกินแหละ
น้ำมันเยอะขนาด
เอ้ยน่าจะมีอยู่กะลอนหนึ่งอ่ะ
ปืน
มาล้าง
มีอยู่นะกะลอนหนึ่ง
ของเดิมมันต้องเป็นแบบนี้
ว่าไงครับกิจการรุ่งเรือง
หืม
กิจการรุ่งเรือง
โอ้วันนี้หมุนเลยหัวหมุนเลยนี่
มันเดิมมันต้องเต็มอย่างนี้
หมุนแบบไหนอ่ะ
มันต้องเต็มเนื้ออย่างนี้
อ๋อมันกินอะไรลูกปืนบ่
ปืนปลายนี้ที่มันอยู่ในเกียร์ แล้วก็ ร้าน
ไม่มีบ่
เดี๋ยวร้านอะไรมันปีดไปซื้อไอ้ซีนคอหลังไอ้
นนบอยต้ม
วีโก้
ไม่มี
ใช่เหรอ
มันมีแต่กระหลอดเปล่า
ในถัง ในถังอะพี่
เออใช่ใช่
ในถังมีไหม
ไม่มีหรอก ไหนซีนไหนพี่ มา
เดี๋ยวไปซื้ออย่างนี้มันยังไม่ได้รื้อเลยบอกเขาเลยซีนข้อเหวี่ยงวีโก้
เอา ซีนข้อเวียงวิโก้บ่
ใช่ซีนคอหลังอ่ะ
ซีนคอหลัง
แล้วก็ซีนเนี่ยซีนปลายเกียร์เนี่ยตรงนี้
เนี่ยกินไม่ออกได้ เดี๋ยววันอาทิตย์อยู่
รักน้ำมันซุปเปอร์เกรดแล้ว
<laughs> น้ำมันซุปเปอร์เกนไม่ต้องห่วงน้ำมันเยอะแยะ เจตินว่างั้น
อะไร
เจตินว่าวิ่งยังไงก็ไม่หมดหรอกน้ำมันซูเปอร์เกตอ่ะ
พอไหมเนี่ยพี่ พี่เก่งพอไหมน้ำมันอะ
ฮะ
พอไหม
ให้มันหมดถังไปเลย
เออพอแล้ว
เห็นไหม
เดี๋ยวมันมีน้ำมันไปย้ายรถ
ก็เติมสิครับ ปั๊มเยอะแยะเลยจะเติมปั๊มไหนล่ะ
ไม่มี
แล้วก็ตีกันเลยเก่งเดียว
ซื้อมาแล้ว
ไหนใครเก็บใครห่อเสื้อผ้ามาหาอีก
ลงรีบไป เร็วเดี๋ยวเต็มอีกเร็วนั่นแหละ
ดึงมาที่ร่มดึงมาที่ร่ม โอ
เอาเขานู้น้ครับ
ไม่มีใครคุยกับเสี่ยมิมเลย
เอาไปนู้น
นั่งงอยเงาอีกแล้ว เมื่อกี้ผมขอโทษครับ
ครับผม
ผมพูดว่าเสี่ยมิมโกหกกับผมขอโทษเสี่ยมิมพูดอะไรมาเป็นความจริงทั้งหมด
ครับ
เสี่ยมิมไม่เคยโกหกใครหรอก
ครับ
ทำไมหน้าบวมๆกันนะ
ทำไม่เคยโกหกน้อย
มาเกียร์กี่ลิตร
วันนั้นน่ะผมดูคลิปอ่ะ
ไปลอง
ไปจับมือเมียเขาด้วย
5 ลิตร
ที่ไหน
ไม่รู้เลยเอามือยื่นไปแล้วก็จับมือเมียเขา
เบอร์90 EL5
อ๋อ๋
อ อจำได้แล้วใช่ไหม
ครับครับนิดหน่อยครับ
เห็นเมียเขาแบกจอบปุ๊บก็เอ้ยหน้าตาสวยหน้าตาเหมือนเดิมแล้วก็จับมือเขา
FC ป่ะนี่ ดูทุกคลิปเลยป่ะ
ดูครับดูทุกคลิปครับ
ขอบคุณมากครับ
ผมแต่เซมี่ไม่เคยดูให้ผมหรอก
ดูตลอดเลยติดตาม
โอ้ ยไม่ดูยังไงดูเลย
ช่องอะไรนะ
เย่ <laughs> เอาถ้าดูตลอดแล้วทำไมต้องถามช่องอ่ะ
จริง
<laughs> ผมดูแหละผมดูการเคลื่อนไหวของทุกคนแหละครับ
<laughs> การเคลื่อนไหว
แหมหกล้อดำกรีนไปไหนผมรู้อ่ะแต่
ใช่ไหม
ผม ไม่ไปไม่ได้ไงใช่
ใช่ไหม เนี่ยผมกดติดตามนะ
ก็กดติดตามอยู่แต่ไม่เคยดูก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
ดูนี่ เนี่ย32 นาทีลงไปแล้วนี่
นั่นแหละคนดู40คนแล้ว
110แล้ว
110แล้วโอ้อะไรจะขนาดนั้น
แจ๋ว
แจ๋ว
เฮ้ยมีรถเกียวด้วย
มีแหละครับ
อู้ที่ไหนนี่
โอ้รถเกี่ยวบ้านโคกยางครับ
เออแจ๋วเลยนี่ วันนี้ มาที่จังหวัดสระแก้วโอ้
<laughs> ไปไกลไหม
ทำอะไรไกลเลย
พอดีไอ
มาดูรถเกี่ยว
เสียกรุงเสียกรุง
พี่ไม้การช่าง รู้โทรยังไงนะ
เสียกรุงเสียกรุงเข้าไปเกี่ยวข้าวเขา
อ๋อแกอยู่เมียแกอยู่นู่นบ่
เมียอยู่สระแก้ว
อ๋อเสกรุงทอมเตอร์
ทอมอเตอร์นั่นแหละ
อ๋อเมียอยู่สระแก้วบ่
เมียเขาอยู่สระแก้วแล้วพอดีนาเขาแบ่งนาให้9 ไร่
โอ้แจ๋วเลย
เขาก็เลยไปเกี่ยวข้าวแล้วเขาก็ถ่ายมา ถ้าไม่หนีฝนก็ได้หลายนาทีอยู่ <laughs> ใช่ก็ถ่ายแล้วก็ส่งมา
อ๋อแกถ่ายมาให้บ่ สุดยอดเลย
คนกินเหล้ากินเบียร์ด้วยกันเนาะ
ใช่
เออ
สุดจัด
เออให้ดม
อ่ะ
ทำไมมันกระลองมันบวมตรงไหน
ให้ดมอะไรอ่ะ
ใหม่เลย
เออใช่อยู่
โอ้คูโบต้า
ร้อยเบอร์อะไร90
ได้ไหม 90 L5
ใช่
ได้อยู่เนาะ
อ๋อเนื้อแต่เกียร์ได้อยู่แต่คล้ายๆ แต่เกียร์เนี้ยเกินอยู่แล้วไม่พอ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม
แต่เกียร์ลูกใหญ่